สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด 21 ตัน กับ 100 กิโลกรัม โคมัสุ PC 210 รุ่น 10 MO ครับ หรือว่า M0 งานนี้เจอของแข็งครับ 1.2 คิวครับ วินเตอร์ 500 ครับฟุโซตั้งรับ นี่5ฟันนี่ เอา 1.3 คิวมาใส่ได้ไหม กระหึ่มครับ มา สำหรับเครื่องยนต์ รุ่น 10 ก็ประหยัดกว่ารุ่น 8 นะมีความอึดความทน แข็งๆมักหลายครับ ใช้ปั๊มงม300นะ6สูบครับ6สูบเพราะมันเร็ว165พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาทีแต่ตอนนั้นเขาจะโหลด ลดต่ำได้ครับวัดรอบนะ แล้วแต่งานครับ แกตักได้อร่อยจริงๆครับ SAA 6D 107E-2 รหัส เครื่องของเขา จัดไปครับจัดไป วินเตอร์ 500เอาฟุตโซหัวปลาดุกมาแล้วครับ ดูหลายๆมุมเนาะ กล้องหลังครับตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ระบบคอมเพล็กหลอดไฟ LED ไฟรนไรใหญ่ครับนะ โอ้ อึดจริงอะคนขับ ฟัง พาไปฟังเสียงเขาหน่อย ว่ามันจัดขนาดไหน แท็ก80 โรลเลอร์7 Carrier 2ครับ การ์ดข้างละตัว อ๋อ ฟันแหลมน้องใส่ฟันแหลม โอ้ ในบรรดารถขุดเสียงเขาอร่อยมากครับนะ เจ้า SAA 6D 107E-2 เนี่ย ประกอบเมืองไทยครับ โตอยู่เมืองไทยชราภาพอยู่เมืองไทยแล้วครับนะ เอา อุ้มหนักเลยพี่น้อง มา คนขับนี่อึดมากพี่น้อง มือหนึ่งมือหนึ่งเลยเนี่ย มันยังกับงานเหมืองชัดๆเลย โอ้ดินตับมาเนี่ยยังกับหินพี่น้อง แข็งนะแข็งกรอบ แต่ว่าไปเจอน้ำก็จะเปื่อยครับนะ เหมือนแร่เลย210ครับ210เรียกว่ารุ่น10 MO ด้วย M0 น้องนะ แต่เห็นสังเกตว่า210นี่ปกติจะเป็น200แต่เป็นรุ่น8นะครับ นี่กระโดดมารุ่น10เลยรุ่น9ไม่มีพี่น้อง โคมัสึก็ นับว่าเป็นรถตลาดที่โอ้เขาอยู่ติด1 ใน 3ของโลกนะครับ ก็ร่างสร้างตัวมา100 กว่าปีครับนะ ถือว่าเป็นเครื่องจักรหนักที่เก่าแก่สุดกันนะ เอา วิเตอร์500หรือเปล่า นะครับจะมีอยู่5 คันนะ มีฟุตโซ่ครับ กับวิเตอร์ แตะไม่ได้ครับนะ หลอดไฟ LED ข้างในนี่ใหญ่ห้องเก๋งห้องเก๋งใหญ่ครับนะ สีนี่สีเหลือง เอาเดี๋ยวนับอุ้มหน่อย ก็ในมุมนี้ถือว่าหาดูยากกันพี่น้อง ส่วนซุปเปอร์เดี๋ยวอัดสายก่อน ใส่สายครับนะ อายุเยอะก็ธรรมดา ใส่ฟันแหลมก็จ้วงเอาจ้วงเอาครับ ดินแดง หรือว่ามันจะเป็นชั้นไหมน้อง ดินเหนียวแล้วก็ดินดานดินตับม้า ดินชันนี่จะ ว่าน้ำไม่ถึงนะน้ำจะซึมถึงหรือเปล่า ไม่น่าถึงพี่น้อง ไม่มีกระดกครับนะ สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจพี่โคก็จัดไปครับนะ ใช้ปั๊มไม่ได้ใช้ปั๊มของ200ต้องใช้ปั๊มของ300นะของ PC 300ครับนะ ทำให้กำลังนั้นเหลือเฟือครับนะ กำลังเหลือเฟือครับนะ คือรถเล็กนะ แต่ว่าใช้ปั๊มใหญ่ ถ้า300ใช้ปั๊มของ450นี่ครับนะ ปั๊มไฮดรอลิกนะนั่นแรงจะเยอะครับ เอา อุโซไปแล้วครับนะ จุดเด่นของเขาโอ้ยืดบูมสุดละ10 เมตร คุณลึก6 เมตร 5ครับนะ 1,500 ชั่วโมงครับยังรอเฟี้ยวเลย ก็ น่าจะ PM นะ PM อยู่ประมาณ 7,000 นะรถระดับนี้ครับนะ เอารีบใส่สายเราจะได้ ผู้ปรับหน่อยครับนะ โอ้ดันชั่วโมงบินสูงจัด มักเอกนี่ JO5E-TA ครับนะ มักเอกซูเปอร์ เป็นเครื่องฮีโน่ครับ โอ้ ซุปเปอร์แล้วก็ซุปเปอร์ XXM แล้วก็มาเป็นมาร์ค 10 ครับนะ ก็ถือว่าอายุเยอะแล้ว ไม่เป็นไรครับนะ รถเมื่อ 4 ปีแล้วก็เริ่มจะมีสายแตกครับนะ แตกตรงไหนก็อัดตรงนั้นนะครับ <laughs> ไม่นิยมเปลี่ยนทิ้ง เสียงกระหึ่มครับ เสียงอร่อยมากครับ ก็ได้ดูรถทำงาน จริงๆก็ โอมาสึนี่รถใหญ่ๆก็มีนะพี่น้อง ถ้าไปแถวชลบุรี หรือว่าในเมืองแม่เมาะครับนะ ในเมืองไทย 500 ตันก็มีพี่น้อง อันนี้ 21 ตันครับ กับ 100 กิโลกรัม ว้า เรียบร้อยครับ วิกเตอร์ 500 แตะไม่ได้อะ สดจริงๆ น้องดูบั้นท้ายนะ เอา เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ